เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะมาอัปเดตตรวจสอบประกันรายได้เกษตรกรปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่แปดนะคะจ่ายเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่แปดได้กันคนละกี่บาทขณะที่ข้าวเปลือกเหนียวไม่ชดเชยเพราะราคาสูงกว่าเป้าหมายนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะล่าสุดนายธีวริศพรพันธวิทย์นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสานและในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก รอบที่หนึ่ง ได้แจ้งอัปเดตราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก งวดที่แปดนะคะเกษตรกรที่แจ้งวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยตันละ แปดร้อยหกจุดเก้าสี่ บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละ ห้าร้อยหกสิบหกจุดห้าห้า บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชดเชยตันละ สามร้อยหกสิบเก้าจุดหกสี่ บาท ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยตันละ ห้าร้อยสามสิบจุดเก้าหก บาท และข้าวเปลือกเหนียวราคาสูงกว่าเป้าหมายนะคะ นายธิวริศแจ้งเพิ่มเติมว่าเมื่อเปรียบเทียบราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คำนวณได้ในงวดที่ เจ็ดถึงแปด แล้วพบว่าราคาข้าวเปลือกทุกชนิดปรับตัวสูงขึ้นนะคะยกเว้นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ที่ปรับตัวลดลงเกษตรกรอย่าลืมเข้าไป ตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก ได้ที่เว็บไซต์ ตรวจสอบผลการรับการสนับสนุนตามโครงการของรัฐนะคะจากนั้นใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ระบบก็จะแจ้งผลการรับเงินว่าท่านจะได้รับเงินโครงการประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก เข้าบัญชีไหนพร้อมโอนวันที่เท่าไหร่นะคะสาขาธกสและสถานะการโอนสำเร็จหรือว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับงวดที่แปดตรวจสอบประกันรายได้เกษตรกรปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่แปดจ่ายเงินส่วนต่างประกันราคาข้าว